อาจารย์คะนอกจากสิ่งที่เกษตรศาสตร์ทำมาตลอดผ่านคณะต่างๆ ที่อาจารย์ได้เล่าเมื่อสักครู่แล้วเนี่ยหลักสูตร KU Care ก็เป็นหลักสูตรหนึ่งเหมือนกันที่ตั้งใจจะทำในเรื่องนี้ที่มาที่ไปของหลักสูตรนี้คืออะไรคะอาจารย์
เป็นนโยบายของมหาวิทยาลัยนะครับ นอกจากเราจะสอนเด็กในวัย 18 ถึง 22 ที่ปริญญาตรีแล้วเนี่ย ตอนนี้เราเปลี่ยนเป็นสอนคนทุกช่วงวัย
อืม
แล้วเรื่องนี้มันเป็นเรื่องระดับโลก
ค่ะ
เป็นเรื่องที่เป็น a must คือต้องทำ ไม่ใช่ทางเลือก
อืม
แล้วก็ผมอยากจะให้มองว่าอย่าคิดว่าเป็น ต้นทุน
ค่ะ
ให้คิดว่าเป็น benefit ดังนั้นการที่ภาคเอกชนหรือมหาวิทยาลัยจะลงทุนทำเรื่องความเป็นกลางทางคาร์บอน
อืม
เราต้องคิดว่ามันเป็น ผลกำไร
ค่ะ
ไม่ใช่เป็นต้นทุน
ค่ะ
นะการที่เราใส่ใจเรื่อง carbon neutrality ใส่ใจเรื่อง SDG ใส่เรื่องความยั่งยืนเนี่ยมันสามารถเพิ่มมูลค่าของสินค้า เพิ่มมูลค่าของการบริการได้นะคนทั้งโลกแคร์เรื่องนี้ฉะนั้นถ้าเราใส่ไปก่อน ก่อนที่จะถูกบังคับเนี่ยเราจะ เหมือนเป็นผู้นำเมื่อเป็นผู้นำก็จะสามารถเพิ่มมูลค่าสินค้าได้
อืม
เพิ่มราคาสินค้าได้ เพิ่มราคาการบริการได้
อืม
ว่าให้เห็นว่าเราสนใจเรื่องสิ่งแวดล้อมและสิ่งแวดล้อมนั้น เราเป็นคนที่เป็นผู้นำดังนั้นก็น่าจะมีโอกาสดังนั้นก็อยากจะเชิญชวนให้บริษัทห้างร้านต่างๆ หรือว่าภาครัฐ ที่เกี่ยวข้องนี่ที่ต้องการเป็นผู้นำการเปลี่ยนแปลงด้านนี้
ค่ะ
เข้ามาที่หลักสูตร KU Care นะครับซึ่งเป็นหลักสูตรที่เรากำลังเปลี่ยนให้สอนคนวัยทำงาน
อืม อืม
แล้วก็วัยเป็นผู้นำที่จะก้าวข้ามนะเรื่องความเป็นกลางทางคาร์บอนและเรื่องความยั่งยืนของโลกใบนี้นะซึ่ง
ค่ะ
คงมีหลักสูตรอื่นๆอีก แต่อันนี้ก็เป็นตัวนำร่องที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์พร้อมประกาศว่าเรามีความโดดเด่นเรื่องความยั่งยืน แล้วก็ความเป็นกลางทางคาร์บอน
ค่ะ